พอได้ฟังปรากฏว่าจิตเฮาเนี่ยไปหาปู่เฮา บ่เห็นปู่หาปู่บ่เห็น เอ๊ะหลวงปู่หายไปไสเดียวไปเดียวมาคนตรงนั้นว่ากุฏิที่เพิ่นรับรองแขกเนี่ยมันมีหลังคามันลอยได้ไหม ลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาเขาก็แปลกเอ๊ะหลวงปู่หายไปไสวะ กุฏิเห็นแต่กุฏิลอยได้
อืม
พอว่าแต่มันก็เลยจอดลงกุฏิน่ะ
อืม
จอดลงเสร็จแล้ว พูดขึ้นมาในใจว่าต่อไปหลวงปู่จะละสังขารแล้วบอก
ค่ะ
พอไปถึงเพิ่นก็เอื้อนเข้าไปหาดอก เนี่ยอัศจรรย์นะ เอา
อาจารย์บอก
มาท่าถึงมากราบเพิ่นน่ะมาก็ดีเลยนะ ไปสิพ่อสิลาสังขารเลยเด้อ บอก
อืมค่ะ
เพิ่นรู้แล้ว เอาเลย เขาบ่มีปัญญาก็เลยขอเพิ่นปู่จะเฝ้าละสังขารพวกผมยังภาวนาเพิ่นเป็น
อืม
นิมนต์ปู่อยู่จัก90 ปีได้บ่ เพิ่นให้นั่งอยู่พักนึง ยังอยู่เท่าๆเอ้ย90 ปีเป็นเด็กน้อย เขาเอาทอพ่อท่าน ทอพุทธองค์พ่อเพิ่นคือพุทธองค์เพิ่นบอกเพิ่นถือพุทธองค์เป็นพ่อเพิ่น วันนี้เพิ่นก็
เดี๋ยวมา
พอเสร็จว่าแล้วเราเพิ่นได้บอกว่า
เออลงมา
วัดดูเนี่ยเขาบอกให้หมดลูกเอ้ย
ว่ามัน
บ่ให้จันเนี่ย
อะไร
ให้มรดก
ครับผม ครับ
มอบหมด เบิ่งกันดีเด้ออยู่นำกันคือลูกกำพร้า
อืม
ต่างคนต่างเป็นลูกกำพร้าอยู่นำกันเมตตากันเพิ่นบอกหน่อยๆนะ
บอกจะเลยค่ะ อืม
ครับ
นี่ก็เลยว่า เพิ่นเลยบอกว่าหมอเก่งๆให้รักษาเอาเด้อ หมอเก่งๆที่มารักษาให้เขารักษาโลดบ่ต้องห้ามเขาแท้ปู่อย่าห้ามให้หมอนะหมอผู้หญิงไม่เนาะ
เออ
บ่อยากถึงปัว ให้เขารักษาโลดบ่เป็นดอกท่านว่า
เออ
คันบ่ให้รักษาเขาโจมตีท่าน เป็นย้อนอาจารย์จื้อเทศปูตาย นั่นแหละเนี่ยเพิ่นรู้ล่วงหน้าเด้อ
ค่ะ
รักษาโลดท่านว่า
อืม
แม่บอก เรื่องบอกครับ เพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าหมอ รักษาให้ รักษาโลดท่านว่า
เดี๋ยวบอกกันเลยค่ะ
วันนี้ก็เลย ได้ว่า อยู่นำกันลูกกำพร้าเด้อลูกเบิ่งกันดีๆ ให้ปู่ได้เป็นหัวหน้าหมู่ จำนงมันจะไปใส่ผู้ นี่ก่อน
ครับตอนนี้100,000เรียบร้อยครับผม
จบ มันไปจับไป มันไม่จับไปเนาะ อันนี้ก็เพิ่นสั่งแล้วก็พอสั่งเสร็จแล้วเพิ่นก็ เลยบอก ขอเพิ่นบ่ให้ เพิ่นเลยบอกนิมนต์ปู่ตามสบาย พอนิมนต์เสร็จเพิ่นล้มป่วยเมื่อเลยไหม
โอ้
ล้มป่วยมันแล้วก็ปู่ก็เพิ่นบอกว่าเมื่อใดก็รู้จักเขาบ่บอกดอกเฝ้าเด้อเพิ่นบอกเพิ่นสิลาสังขารเมื่อใดเพิ่นบ่บอก
ค่ะ
แต่พอเอาปู่กำลังขอทั้งมือพูดแล้วมือท่านมันก็แปลกเมื่อ หมอไปกินข้าวมา หมอกินข้าวตอนเพลพอดีไปบ่ายน่ะ
ค่ะ
หมอเที่ยงแล้วไปกินข้าว กูลุกขึ้นมานั่งแล้วไหมว้าอัศจรรย์ว่ะ
ค่ะ
นั่นป่วยน่ะลุกขึ้นมานั่งเลย เฮ็ดมือเนี่ย
อืม
มันเตอร์ปิดทางนี้ปิดทางนี้
ปูยกไป
แล้วมือจับเลยหมุนจึ๊กจึ๊ก จับนี่หมุนอีกคือมันบ่ไปแล้วก็จับนี่ออกมา วางไป สติดีดี แกทั้งเดียวอีก วางไว้นี่ มาเสร็จแล้วก็เลยลุกขึ้นยืนเลย พอยืนเสร็จแล้วเดินไปศาลาท่าน เดินไปศาลาอันที่อยู่ใต้น้ำไปศาลาเดินกลับมา ละสังขารเลย หมอแลนมาหมอสะดุดแลนมาปั๊มใจก็บ่ขึ้น ปั๊มใจบ่ขึ้นรอให้นะหมอน่ะ หมอแพทย์ปัญญาหมอรักษาอยู่แพทย์ปัญญาเมียเป็นผู้สะดุด
อืม
มีหลายคนเนาะ รอให้ปูเลยนั่งเบิ่งใจเจ้าของอยู่
ค่ะ
ว่าในบ่ปู
ค่ะ
บริษัทปูดอกปูสบายแล้วว่า
อืม
เนี่ยอาจารย์จื้อทำบินมาเล่นขี้วิดวน
อืม
แต่ไม่ได้ไม่ได้เสียใจดีใจดอกจ้ะ นี่แหละเขาต้องบินมาเล่นขี้วิดวนเนาะ
ครับผม
พ่อแม่เพิ่นได้นิพพานแล้วเพิ่นสบายแล้ว
อืม
ครับ
ไปรอให้น้ำเพิ่นเองเนาะ
อืม
ได้ดี ไปรอให้ปู่ ดีใจน้ำเพิ่น
อืม
นี่ล่ะมีมุตแปลว่านิพพานเพิ่นได้นิพพานแต่ดิบๆจิตเพิ่นเข้าสู่กระแส
ค่ะ
แสงเกษมแล้วหลุดพ้นแล้ว มีมุตแปลว่าพระนิพพาน ปรารถนานี่เฮา อยากได้อย่างเพิ่นมา
อืม
เพิ่นได้หยังดอกเนาะ มันทองมีได้ละพอเนาะ แค่ใส่เป็นประโยชน์เนาะ
ค่ะ
เขาผู้เอายาให้เขากินบอกผู้บ่เอาต่างๆที่บ่หยอกเขา ขายแต่ได้ผู้ก็บ่ขายแล้วกันยาผู้เนี่ย
ค่ะ
ไปซื้อๆเนาะ อยากได้ดอกเงินน่ะมีได้บุญหลายกว่ากันบุญมันบ่เป็นเนี่ยเนาะ
แม่น
ติดตามไปชาติได้พบไปบ่อื่นบ่อย่างเนาะทานบารมี
แม่นครับ
สัจจะ เงินนี่หมดเป็นได้ขาย100 200เนาะจะใส่หมดจ้อย <laughs> มีบ่เอาเงินผู้เจ้า
อืม
เนาะบุญเนาะบุญหลายนี่ ยาผู้ดีได้รักษาหลายๆอย่างอยู่ ที่จะโฆษณาแต่มันขี้คร้านหาให้เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมีคนขอได้เลยล่ะ
ขอได้แล้วคันบ่
กันรอเพื่อคนขอได้
เดี๋ยวนึงเคยเว้าฟังหลวงปู่ละสังขาร3 4 กี่เดือน
ค่ะ
ลุกขึ้นนั่งก่อนแกนี้ออกแล้วลุกขึ้นยืน แต่ก็เดินไป ศาลาเดินกลับมาละสังขารเนี่ย
สี่อิริยาบถ
นี่นะ พระอรหันต์สมัยก่อนท่านเนาะ
ครับผม
เนี่ยพระว่าหลวงปู่ผางจิตเข้มแข็งมากหลวงปู่ชิมว่า
อืม
เอาเป็นลูกเพิ่นได้ยัง ขี่ดินซ้ายขี่ดินนี้ดีเนาะ ไม่เอาอะไรเอาแค่ดินซ้ายขี่ดิน อันนี้ เนี่ยหลวงปู่เพิ่นแค่ให้เบิ่ง
สติเพิ่นอยู่ตลอดเวลา
เพิ่นก็บอกด้วย
อืม
บอกปู่ หลังจากนี้แล้วปู่ก็ได้ไปธุดงค์อาจารย์น้องฟอวัดน้องให้อาจารย์น้องเราบ่เอาวัดเนี่ย
อืม
เพิ่นให้ก็เอาบ่เอาเนาะปู่ เนาะเอาไปบ่ได้ที่เอาอย่างเนาะ
ค่ะ
ยกให้อาจารย์น้องเท่าทุกมือ วันอาจารย์น้องก็ไม่อยากอยู่ นี่ครับ
ปู่ไม่บ่ลงไปไหนปู่สบายดี
ดีสบายเลยมาวันใจดีอยู่
อืม
หายแล้ว
ใจดี
หายแล้วมันทุ่ม วันนี้ก็เลยให้อาจารย์น้องฟอวัดผู้ได้ออกธุดงค์
อืม
เขาเนี่ยออกธุดงค์ไปพุทธธรรมโมแดง
อืม
วันนี้ลูกศิษย์คนนึงมันดื้อมันเคยฆ่าคนจะเอาไปทรมานให้มันเป็นคนดีนะ จิกตัวน่ะ ไม่อะเพราะเขาทำก็เห็นห้อยตีนใหญ่อะไม่ออก สองตีนเขาเนี่ยทอดตีนเพิ่นตีนเดียวไหม
อืม
เต็มได้ทำ จิกตัวเดี๋ยวหลังจากหลังแล่นขึ้นดิไปดิไปบนบอกไปเลย
ถ้ำบันไดต้องลงไหมปู่
ลงไปพูดทำน้ำ
ใช่ไหม เออต้องน้ำ
เนี่ยเจ๊กตัวไอ้บอกเป็นนักเลงขาคนเนี่ยบัดย่านห้อยตีนไหม
ค่ะ โอ้
หนักคิดเนาะเราห้อยยางสุดแล่น
เห็นห้อยตีนแลนเลย
มาได้พูดแล้วคนนี้เราพูดได้นั่งสมาธิขึ้น
ค่ะ
มูนี้เป็นมดก็ดีกันบุญเพกวนนะ นั่งสมาธิไก่แจ้งเลยนึกจิตวนนึกไปถึงปู่
ค่ะ
นี่หลวงปู่ฟังจากมือคนละสังล่างเนี่ย ละสังขารแล้ว
อืม
ไม่เคยปรากฏเห็น ปรากฏในนิมิตยังไม่เคยเห็นเพิ่นเด็ดเดียวเพิ่นไปอยู่ไสแต่มันถาม ปู่อยู่ไส แต่รู้บอก มันไปอยู่ไสรู้บ่
อยากรู้ครับ
พอปีหน้าเสร็จแล้ว แป๊บเดียวเราปู่ไม้ว่า
อืม
เอาได้ขั้นไปกราบเพิ่น กราบเพิ่นเลยได้ถามเพิ่น ปู่ตั้งแต่มือ เนาะปู่ลาสังขารแล้วเพิ่นเนาะปู่ไปอยู่ไสผมบ่เห็นปู่จักเทื่อเลย
อืม
สถานที่เพิ่นอยู่บ่ดีเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าได้บ่เพิ่นบอกแบบพระพุทธองค์แสดงนะผู้ใดถึงธรรมถึงเราแต่เพิ่นบอกแบบนี้เพิ่นว่า เขาบ่ได้ไปไสอยู่นำหมู่แต่หมู่บ่เห็นเฮา ต่อไปนี้เด้อผู้ใดมีศีลมีสัตย์ก็เห็นเฮา
โอ้
อืม
ใครบ่มีศีล
สา
สาธุสาธุ
บ่มีสัตย์บ่เห็นเฮาอีกแล้วเพิ่นบอก
ขนลุก อืม
แล้วเลยกราบเพิ่นก็ได้ถอนจิตขึ้นมา
มุด
เพิ่นว่าจำไว้
อืมขนลุก
เอาดีตัว
อืม
ตอนนี้ปู่ว่าเปรียบเทียบฟังในตอนนั้นตอนที่เป็นฆราวาสจิตทุกข์หลายๆจิตปู่เข้ากระแสทีนึงเนี่ย
ค่ะ
แต่บ่สำเร็จดอกไปบอกปู่ฟังยังบ่สำเร็จดอกลูกแค่ได้ดวงตาเห็นธรรม ปู่ถามว่าทำไมปู่ก็จิตตรงจิตนั่นล่ะปู่มันโอ้
อืม
ผมก็ที่เพิ่นแสดงสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีอีกแล้วนี่
อืม
มันมีค่าที่เทียบ ผมก็พูดองค์แสดงผู้ใดถึงธรรมเห็นถึงเรา
อืม
เกิดหาคนเป็นคนทักเป็นตาคน เกิดกันจักเนาะ
อืม
คนบ่รู้จัก หลวงพ่อคำตาเนี่ยที่วันที่ไปทำบุญวันนี้จะเล่าฟังเนี่ยปู่ได้อยู่เขาง้อเนี่ยตอนนั้นปู่ลงจากเขามาอยู่นี่เพิ่นมาหาปู่เรารูปนั้นน่ะ เป็นมรูปนั้น มันตรงมาหาปู่มาทำไมรู้บอกมันนิมนต์ไว้ อาจารย์เนอะอาจารย์มานิมนต์จำพรรษานี่ที่ว่าง เพราะบ้านที่นี่บ่มีพระตอนบ่มีพระได้วันบ้านมีพระจากหลัง
อืม
ท่านเลยบอกโอ้ยให้ผมอยู่นะอาจารย์ผมร่างหลวงปู่ไม่เที่ยวไปเรื่อยๆวันนี้ เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยขอร้อง
เออ บ้านปู่
ระวังท่านที่ขอร้องน้ำลายเห็นว่านิมนต์จำนี่ พอขอร้องจะได้ใจได้รับปากคนพอรับปากเสร็จคนบอก นิมนต์อาจารย์จำพรรษานี่เด้อผมจะจำที่นู่น หลวงพ่อตาไปจำที่นู่นนั่น วันนี้ผมนำรักปลากินตายหมดเลยวะที่บาป
อืม
อืม
ตายแต่คนเรา7-8 คนเนาะ ถึงบอก
ครับผม
ตายหมดเลยคนที่ทำน่ะ
อืม
เราเอาเหล้าไปกินบนวัดพร้อม
อืม
พระธาตุที่มีอยู่ในหันพร้อมมันบ่เก่งคน
อืม
เทวดาคนพยายามเราเทวดาที่มันเขาบ่พร้อมเนาะผมอยากผมมีหรอก
ค่ะ
อยากคนท่านมีหมด
อืม
คนอยากที่นี่มีหมด แต่เขาบ่เห็นมัน
อืม
เปรตอสุรกายของนี่จริงเนี่ยใจคนนี่แหละให้ระวังดีๆ ผู้เห็นหลายแค่เราผมบอกว่าคนฟังก็ยอมว่า
อืม
เนี่ยเห็นน้ำกันเนาะ
แม่น
สมัยก่อนพระพุทธองค์เห็นตอนที่ว่าเนาะ
ครับผม
คนนี้บ่บอกเลย หลังมาพระยังก็เห็นอีก ได้ถาม ได้เข้าใจผู้นี้มีเป็นอย่างนี้ เป็นอสุรกายมีไหม
เพราะว่าจะเอาปะมาเห็นมันเปลี่ยน
หัวใจผู้นั้นเป็นเปรตคนคนนี้เป็นได้ เป็นอสุรกาย เขามาแสดงผลกรรมไปเบิ้งอยู่แท่งจะไปว่าเราไม่เห็นกันเขาอยู่ว่าเขาเป็นบ้าเนาะ คนว่าดีกว่าเนาะ เนี่ยผู้เห็นน้ำกันไว้หาใบการที่พี่บ้า บ้าใจดีเนาะบ่ขาคนเตี้ยเนาะ
อืม
คนบ้าใจดีคนเรายังมีทีกว่าคนดีใจบ้า
อืม
อืม
คนดีใจบ้าเอาของดีขาพี่เขาลองตัวใจเป็นบ้า
อืมอาจจะลองดู
คนบ้าใจดีบ่ขาไป
อืมแน่นอน
สีพงให้กระรอกเนาะเทศฟังซื้อ
อืม
สาธุ
บ่ได้เห็นเทียเด้อเฮ็ดเอาเด้อ
สาธุ เป็นบุญที่ได้ฟังปู่
เนาะเทศฟัง แสดง เหตุผลให้ฟังซื้อ เนาะแสดงเรื่องสมมุติจนกลายเป็นวิมุตติได้นี่บอก
ครับ
แสดงเรื่องแต่เรื่องสมมุติจนกลายเป็นวิมุตติได้
ค่ะ
นั่นแหละ ทุกคนบ่เข้าใจกันเนาะ สงสัยแต่คนสงสัยว่าพุทธเจ้ามีจริงบ่ว่าสงสัย
อืม
ทานบารมีเกิดแต่ขนาดนั้นบ่สงสัยคนนี้นะ ผู้ใดถึงธรรมพ้นถึงตถาคตผู้ใดเห็นธรรมนั้นเห็นตถาคต เพราะจิตมันยังรู้มันรู้ว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดปราศจากอมทิน บ่สงสัยยังไง ตอนจิตกับกระแสวิจิตรฉาความเด้ใส่พระพุทธเจ้าบ่มีบ่สงสัยเพิ่นคราวนี้พอถึงตรงนี้เพิ่นจะแสดงธรรมนะ ที่เขาไม่ได้จิต สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีอีกแล้วนี่แหละทางพ้นทุกข์อันแท้จริง
อืม
ทางอื่นนั้นตถาคตไปหาลงหมดแล้วไม่มี
อืม
สุดท้ายพยากรณ์ไหนเนี่ยเขามาจะเรียกว่าบวช
อืม
ร่วมนำหนามันเนาะคุณซื้อจื้อตายแล้วมันจริงโง่นั่น
อืม
พาผู้สาวข้างกอดเข้าเลยมุฟ้าปากต้องฟ้องด้วยโอ้
ลองจริงๆใช่ใช่
มันต้องมีเหตุเขามีผลด้วย จิตบ่ดีไปฆ่าผู้ใดย้ายเนาะ
อืม
วางแผนว่านั่งนี่ต้มเฮาอยู่ผ้าอยู่มันตกเขาตาย
อืม
มันหลอกผีหลอกมันบอกตัวนึงบอกไม่ได้ฆ่าคนบาป
อืม
ฆ่าเราตรงนี้หัวทุกข์ทุนเดือดร้อน ฆ่าบ่ได้
จิตดีกับจิตชั่วเถียงกันนะ
มันเถียงอะไรมันสู่ซ้อยกันเนี่ยบุญกับบาปมันเถียงกันเนี่ยบอก
ค่ะ
บุญมันบาปมันจะฆ่าบุญไม่ให้ฆ่า
ไม่ว่าแต่นี่
ฆ่าไม่ได้จะฆ่าเดี๋ยวมันเลยถามบอก สุดท้ายมันเลยถามบอกผู้หญิงคนนี้ใช่ของเราจริงไหม
เออ
เนี่ยเขาเนี่ยมันได้ตาแจ้งตาได้เปิด
ปัญญาเกิดขึ้นเลย
ปัญญาเกิดนี่เขาเรียกขันธ์พิจารณาขันธ์ห้าแล้ว
ใช่
มันเลยถามบอกขาสองขาเป็นของใคร
อืม
น่าปัญญาเกิดแล้วของเขา
เออ ใช่
แล้วแขนเป็นของใครอีกของเขาน่ะทั้งหมดตัวตนของใครเขาหมด
เออเออ ทั้งหมดเลย
แล้วเขาทำไมถึงว่าเราเป็นของเขา
อืม
ให้เราไปยึดว่าเขาเป็นของเรา มันถามคำสุดท้ายพวกนี้เนี่ยถามสุดท้ายเนี่ยเอาละถ้าของเราจริงเขาจะตายเป่าให้ได้ไหมอึ๊บโอ้ต่างคนจะเป็นบ้าเขาจีขาเขาจีขาเขาคน
ใช่ อืม
เนาะ
ฟังทั้งหมด
ขันเป็นอนัตตาขันไม่ใช่เราใคร
อืม
คนเห็นผิดว่าเป็นของเขาหรืออาฆาตพยาบาท มวยเนี่ยเนาะ ที่เราฟังมวยเนี่ย เป็นพยาบาล
ค่ะ
เถียงกันเดี๋ยวก็ผัว มันก็โมโหก็จะไปเอาผัวไม่หรอกผู้ผัวมันหึงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ยอมนี่ก็เนาะ
ค่ะ
มูนึงอันเป็นมูติ๊ก
อืม
คนนึงเป็น มูเอ๋ย
ค่ะ
ผู้ชายเป็นมูติ๊ก
เออ
ผู้หญิงเป็นมูเอ๋ยนะ
ค่ะหมอเอ๋ยเนาะ
วันนี้ก็
ที่พาพ่อมาฟัง
เป็นพยาบาลเขาเนี่ย
ค่ะ
น้ำขายิงเก้านัดตกน้ำ มันยิงอยู่ของนัดเดียวตายไปสู่ผู้หญิงอะไรเก่งกว่าเนาะ
<laughs>
นี่เขาต้องเก้านัดโอ้ยบาปเขาเลย สรุปแล้วนี่บอก หลวงปู่เทศถือชัดเจนมันว่าหมดโลกเขาไปเบิ่งหมดมีสองคน
อืม
เขาเห็นมีคนหลายลูกเขาก็เลยขานไปในใจมา สองคนนั่งไหนประเทศไทยนับบุกถั่ว
อืม
นึกพอนึกจบประเทศขึ้นมาเลย
ค่ะ
ตอนแต่งติงมันแก้วนะ
เออตอนนั้น
แนวเดียวบ่แพ้เสียงเขาต่างกันลูกเอ้ย
อืม
ขันบ่เชื่อปูเขาเนี่ยแปลลูกฝรั่งเรียกกันเล่าเป็นเล่าเสร็จ
อืม
เมนูเพิ่น
ปูขออีกรอบนึงครับ
ฮะ
ตอนแต่งไม่
ขออีกรอบนึง
ตอนเต้นได้จำไว้เพิ่นบอกเป็นโค้งดอกโค้งโบราณตอนเต้นติงมันแก้ว
ครับ ครับ ตอนแต่งกิ่งมันแก้ว
ตอนแต่งจริงมันแก้ว
แนวเดียวบ่แพ้เสียงเขาต่างกันเครือเดียวกัน
แนวเดียวบ่
แนวเดียวว่าแพ้
หมดโลก
แพ้เสียงเฮาต่างกัน
เสียงเฮาต่างกัน
เครือเดียวกันแต่ภาษาต่างกัน
อ๋อ ตอนแต่งกิ่งมันแก้ว
เพิ่นได้บอก
แนวเดียวบ่แพ้ เสียงต่างกัน
เพิ่นเลยจำบ่ได้
เสียงเฮาต่างกัน
โอ้เสียงเฮาต่างกัน
อย่าไปร้องเพลงดิ มานี่
ปัญญาไม่ค่อยมี
เนาะบัดนี้ก็ผู้ใดวางที่เขานับถือบุญคุณสองคนหมดโลก
ค่ะ
ที่เขานับถือได้มีสองคนคุณบิดามารดาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคุณบิดามารดาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไผก็สร้างบ่ให้ขาสองคนเนี่ย ไปขาผู้ชายตายซ้ำขาคุณพ่อเขาเรียกเรา
อืม
ไปขาผู้หญิงตายซ้ำขาคุณแม่เขาไม่เบียดเบียน
อืมที่ใส่ใจ
อหิงสาปรโมธัมโม ความไม่เบียดเบียนถ้าบ่มีสองคนจะได้เกิดจังได๋นะ
อืม
แม่นบ่
ถูกต้องค่ะ
มีพ่อกับแม่จะเกิดได้เฮาเนาะ
มี
อย่าจื้อเป็นลมเป็นแรงเสียบุญเนี่ยไม่ใช่มันเกิด นอนเห็น ผู้นี้ใครเอาดอกลูกศิษย์ดอกผู้หญิงงามไปได้กูก็หักมันกันที่เอาหยอกเขาเรื่อง
ค่ะ
ขี้เลกูก็ไปสั่งอีก <laughs> ขี้เลอะไรกูไปสั่งเขาเปลี่ยนไปสั่งอ้าวคุณแม่เฮาอย่าไปสั่งเขาหักเขาเนาะ
อืม
ขี้เลกับแม่เฮาคนงามกับแม่เฮาเขาดอกเขาถือเป็นบุญคุณแล้วไปขายอย่างเนาะ
ค่ะ
เห็นบอกหักอย่างหักมันทุกข์ด้วย
อืม
หักเขาหลายคิดฮอดเขานั่งกอดเขาเลยมุ่งฟ้าปากเนาะ สร้างเขากลับมาจะไปฆ่าเขาอีกมันโง่ดีกิเลสเนาะ
อืม
ครับ
หลอกลวงเนี่ยเพื่อนทรยศอยู่ห้องเนี่ย ทำไมเนี่ยนี่แหละหลวงปู่ขาวเทศน์เพื่อนทรยศ
อืม
อยู่ห้องเนี่ยเจ้าความคิดเป็นเพื่อนทรยศคิดผิดผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิฆ่าเขาเนี่ย
อืม
ขายเขาเพราะขายของเห็นหมด ทรยศดีๆแล้วอย่าเนาะ
ครับผม
กูอยากโตมันแต่มาที่ได้ฆ่ามันทิ่มด้วย จะไปฆ่าคนได้ฆ่ากิเลส
<laughs>
เออ
ฮะ
นี่บอกฆ่าเพื่อนทรยศฆ่ามันทิ่มเลยคิดไม่ชอบคิดผิดเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ
ค่ะ อืม
ฆ่าคนอื่นได้ฆ่าของตายได้ คิดชอบแล้วไม่เบียดเบียน อหิงสาปรโมธัมโม
ค่ะ
มรรคมีองค์แปดในคิดชอบ สัมมาสติสัมมาสมาธิมันลงแผนหมด
อืม
เนาะสัมมาวายาโมสัมมากัมมันโตการงานที่ชอบเลี้ยงชีพก็ชอบบ่เบียดเบียน
ครับผม
เนาะเนี่ยดีที่สุดแล้วดีไหมไม่มีโทษดีนั้นดีเลิศดีเลิศแล้วเนี่ย มามีองค์แปดมันมีโทษ
แม่น
แต่ตรงข้ามโทษ
โทษหมด
มิตรมิตรวิจิดีเหรอเนาะ โทษมัน เนาะเกิดไปทนะให้ว่าฟังฟังให้เป็นสติปัญญา
ค่ะ สาธุ สาธุ
เนาะ นี่นะ ใจรู้จริงสิ่งทั้งปวงพ้นบ่วงมาร
ใจทั้งจริงรู้จริงพ้นบ่วงมาร
ใจรู้จริงสิ่งทั้งปวงรู้จัก
ใจรู้จริงสิ่งทั้งปวงพ้นบ่วงมาร
ใจเบิกบานบริสุทธิ์กระหลุดพ้นตัวได้เห็นว่าง่ายสิเลยยากกับตายโอ้ย
ใจเบิกบานบริสุทธิ์เลย
อืม
ว่าง่ายนี่ตายโอ้เฮ็ดมันโอ้ย
ปูแล้วบอกง่ายง่ายแต่
เอาชีวิตเปิดเดิมพันสู่มันน่ะ มันก็บ่ยอมเฮากันในกิเลส
แต่เวลาเห็นอะไรไม่นะ
มันก็บ่ยอมเฮากันในกิเลสเรียนมันขันธมัน
ว่า มันก็ยานผี
เขาเผลอที่มันออกจากไปได้ออกจากเขาเนี่ยนั่งสมาธิมันออกเผลอออกปั๊บกลับมาเอาของมันเลย
อืม
เนี่ยปัญญาพระท่านมันก็ ว่าเมน
หลงมัน
นั่นน่ะ ย่าน
เสียหลักมันนะ
ย่านเสียรักแดนด่ามุดติวเนาะ พี่ของเราอยู่ของมันเป็นแต่ซ้ำใจนะ เนาะ
ปูนี่ไปนะทำหลวงพ่อแดงยังประกล้าศลงเลยทำย่าน
เอาอย่างว่ามันหลอกไปมันยานได้ดี
ยังไม่ได้เห็นรอยเท้าเลย
นี่บ่
ย่านแล้วมาลงเลย
มันยานได้ดี ไม่เขาได้ดีอ่ะเขานั่งสมาธิกันนั่งกลุ่มกันอ่ะเพราะเขาจะนั่งจิตสงบถึงมันบอกบ่อยมันเมื่อไหร่เช้าก่อน ถ้าข้ามตรงนี้ได้มันจะได้ดีเลยตอนมันง่วงเหงานอนหลายๆที่มันเมื่อยเพลียมันจะหลับอย่างเนี้ยถ้าข้ามตรงนี้ได้มันจะแจ้งนั่นดึงไว้
แม่นี่เลยอะปู
ข้ามตรงนี้ได้มันก็สบาย
มันมีข้ออ้างอยู่ตลอดเลยปู
มันอ้างว่าเดี๋ยวโอ้มือมันสู้ไว้แล้ววะ
มันมีอ้าง
พักใจก่อนนะมือเอาไหม มือนี่สู้ไว้มือก็สี่ ตัวดีหลาย
ตัว
ตัวไผ่ตัวตัวเจ้าของ
ตัวเจ้า
เจ้าของได้ดีเนาะ ต้องให้หลวงปู่ยังคอยวางสิปู่ว่าเขาใหญ่กระถาดีลูกเอ้ย
จ้ะ
จำไปได้กระถาดีเขามีอยู่เนี่ยมหาดุมหามันมหาวด
มาดูมาอุด
ข้าเป็นฆราวาส บ่รวยหน่อยต้องรวยหลายหันคนดูมัน ยังบอก
จ้ะ
ให้มีสัจจะเฮ็ดยังกระจัง
ค่ะ
ใจมันคงมันก็ต้องดี แต่พวกมันคงจะดีไหนมัน
อืม
ไปมาคำว่ามันคงเทียบถึงมันโอ้บ่ไหวสู้ไป
ไม่ไหว
นอนอยู่
นอนดีกว่า
ข้อขาดเท่านั้นมันจีว่างทันทียังบอก
แม่นค่ะแม่น
เนี่ยม่านที่เลยม่านกัตม่านมันยานเขาได้ดีมันก็ดึงไว้ให้นอนตั้งหันตายหัน ติดหัน จะไปนั่งสมาธิอยู่หูใหญ่น่ะ
จ้ะ
กายมือกาหันบางเว้นบ้านไปนั่งสมาธิอยู่เพราะบางคำว่าไม่ว่า มือไม่เอามาไม่บ่ไหวเลย
ว่าไหว
ตั้งตัวประทัน เอาอยู่หันแล้วตัวอยู่
ตัวเจ้าของ
เมื่อได้ตัดสินใจที่ไปที่ตัดสินใจว่ามา กูจะมาติดอยู่นี่เลย มัดปีก็อยู่นี่มัด
จ้ะ
มาไปตอนนี้ไปตอนไหนตัดสินใจไปแล้วมัน
จ้ะ
พ่อของดีแล้วมัน ตัดสินใจไปแล้วไปนั่งเป็นกองกดวันงูใหญ่น่ะ เอาออกมากินกูรอที่ไหนวะ กองตะเวนกลางตะเวนไปได้มันตั้งรักไว้ตะเวนไปได้มันทำไปกลางบ่เอามันยันกลางไปตะเวนมันสู้กับตะเวนมัน มันโดนเราเสียงดังหุ่นมาจากขึ้นเขาบอกตอดแป๊บเดียวออกจากกดไหม
อืม
เฮ้ยที่ไหนวะ มีกันนี้ไปตายที่ไหน ใจมันเลยบอกตายก็ดีวะกูเบื่อหน่ายกันแล้วมันเกิดไป
ขี้เกียจแล้ว
เลยบอกว่า
ตายแล้ว
เลยตัดสินใจบอกกินซะ ตายเขาก็ดีไปอยู่ก็ดีว่ากินซะเขา บ่ได้นั่นดอก
อืม
ไม่เป็นการเป็นโทษดอกกินเขาทานแล้วทานกินเลย ใจมันเด็ดเดียวเลยเนาะทานเลย ทานศีลภาวนามันบ่กินให้ไหม
อืม
ว่าโธ่ทานอะไรคือบ่กินมันว่า
อืม
เอาจิตถอนจิตออกมาจับเบิ่งกันน้ำเป็นไหนมันคือตัวใหญ่ ถอนจิตออกมาข้ามมึงพี่เราว่าโธ่ว่าบ่กินบ่ยังลืมกันเนาะ
อืม
ใจมันขาดเลย
ครับ
หัวใจเก่งกว่าฟ้าใจกล้าไฟเก่งกว่าเล็บไหลมันถึงแล้ว ไม่อ่านหรอกยังบอกไม่ไปไม่อยู่ไม่สู้ไม่หนีสู้ที่นี่ตายที่นี่วะ
อืม
เป็นอะไรก็เป็นกันนอนท้าเลย นี่ว่าให้ฟังสิหรอมันเป็นขี้มั่ว มันจะเด็ดเดียวหรอกกรรมฐานบ่เด็ดเดียวมันจะได้มันที่ขามได้เนี่ยเนาะ
ครับผม
มันไม่มีบารมีไม่แก่พอจะดีจะแน่มันก็แห่มาทุกทีทุกที มาแล้วก็บ่ย่านเขาขามมันได้น่ะ อันนี้บ่กินเล่น เขาน่ะข้างหลังอีกไล่ตัวนี้อีกข้างหลังอ่ะ
อืม
เขานี่เอ๊ะเขาทำไมเขาขามตัวนี้ขามได้วะงูใหญ่มาเกี่ยวเขาขามได้ท่านมัน มันได้มีใหญ่มากอีกมากับพวกเขาอยู่กลางป่าก็ข้ามมันได้แต่อันนี้ครั้งสุดท้ายมันเอียงกันนอกกันเดียววะ
เรียกว่า
โอ้ย่านบ่มีถีบอยู่
อืม
แผ่นดินพลิกแผ่นดินปิ้นอันนี้เนาะที่เนาะ
อืม
สุดท้ายเลยถอนจิตขึ้นมา สองเที่ย
ค่ะ
วิตกวิจารถอน
วิตกวิจาร
หาวิธีจะไปเราจุดนี้เรา นึกเห็นคำสอนปู่พอดีว่าเก่งเงินคำสอนเพิ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าสมมติคำสอนเพิ่นพอดีแม่นอาจารย์จี้แล้ว
อืม
นึกเห็นคำสอนปัดทั่วบางความตายอยู่ที่ใดพวกนี้ปั๊บเข้ามาเลยเอาละมา
อันนี้ เออ
หนีไปเขาก็ตายมันบอก อยู่เขาก็ตาย พอตายมันอยู่อื่นก็ตาย นับภาษาตายเลยว่าเอาละ บางความตายตั้ง แล้วก็ตั้งพอบางความตายจะได้เข้าสมาธิอีกครั้งท้ายนึง
ค่ะ
พอตั้งใจมั่นท่วงเลยพอเนาะพอสมาธิบ้านโดนแล้ว ยังว่า มันเข้าถึงคุณละ จิตพอบอมตอนนี้จิตเป็นสมาธิไปที่มันที่ลมทับแล้วไม่เนี่ย
ค่ะ
มันทั้งหรือลมทับก็นำมารอดแล้วเลยตัดสินใจตอนเลยว่าเอาดีละ ก้าวเดี๋ยวบนนี้ตายแล้วนี่ก็ถวาย ว่าอย่างเพราะว่าตายแล้วเนี่ยวางความตายกัน จิตร่วมกับเดินเข้าหาติติติ
อืม
พออุเบกขานิ่งเป็นจิตรู้จิตเห็นกายเห็นเวทนาที่เกิดขึ้นที่หายไปไหนวะ
อืม
มันหายไปไหนวะ ย่านตรงวิธีสันว่าน้ำหามัน น้ำไปน้ำมันวัดทุกไม่เที่ยงอ๋อ
อ๋อ
แหม
ทุกข์ก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง
ย่าน นี่ว่าทุกเป็นของเจ้าของย่านตายวะ
เออ
บ่เที่ยง
อืม
ปิติสุขเกิดอีกบ่โดนจางอีก
ใช่ใช่
กำหนดมัน มันก็เลยบอกโอ้ทุกข์ก็บ่เที่ยงสุขบ่เที่ยง
เวทนาก็ไม่ใช่
พอรู้ว่าเที่ยงสุขบ่เที่ยงแล้วสุขบ่เที่ยงสุขบ่เที่ยงมันละเลยละทุกข์ละสุขเลย ถอนความบ่เที่ยงบ่ใหญ่ออกจากมันเลย
ไปได้เฉยๆเลย
ถึงเมื่อจิตออกจากมัน
อืมไปได้
จิตก็เลยพองใสสติสมบูรณ์มันกลับมาอีกมามวยนั่นมันมาเลย
อืม
กลับมาถึงปูผู้เลย กลับมาถึงกลับวันนี้กลับมาวัดเราถึง ชนะมันเราได้ชนะกิเลสพยายของว่าชนะพื้นเนี่ย
ค่ะ
กลับมาปู กลับมาปูผมกลับมาแล้วปู มาเขามาท่ากันว่าเพิ่นอยู่ในกฎได้เพิ่นเปิดมุ้งนะ
อืม
เปิดมุ้งไม่ยั้งล่ะเพิ่นถาม ปูไอ้ท่านเป็นสู่พระกิเลสโอ้ยหลายมื้อแล้ว ย่านบ่มีที่อยู่จะดีโลกไปตายนึกเห็นคำสอนปูเลยเอามาใส่ชนะไม่ได้หัวเราะปุ๊บปุ๊บเลย เพิ่นหัวเราะเลยบอกหัวเราะปุ๊บปุ๊บเลยยังซี่แม้ซี่ตถาคต
อืม
นี่แหละบางความตายบ่เสียดายความมีถูกต้อง
อืมได้เอาคำปูไปคิดได้
เนาะ คำพูดบ่ได้คำพูดวันนี้มันเป็นบ้าแล้วแลนดามันอยู่เนาะ ย่านบ่มีที่ไปดีนะมันจนหาวิธีจะไปเลย
ร่างอย่างนั้น
โอ้บัดนี้ จิตมันเข้าถึงอุเบกขามันบ่ยากเลยนิ่งได้อยู่เห็นอยู่เห็นจิตรู้จิตเห็นกายมันชัดนิ่ง
อืม
มันถามหาทุกข์ตะกี้มันหายไปไหน
อื
ไอ้ที่ย่านตะกี้มันหายแต่ถามหาเลยมันไปไสตามหามาเลยมันไปไสวะกหาแน่ๆ
เฉยๆ
พอถามหามันว่าทุกข์ไม่เที่ยงอ๋อถึงบางอ้อเลย
อืม
ปิติสุขเกิดให้เบิ่งอีกบ่โดนกระจางอีก
ใช่
ไปเข้าใจ เนาะ แต่ยังบ่ทันได้จิต หลวงปู่บอกเสียงบ่เท่าใจจิตลูกเอ้ยคนเสียจิตเป็นบ้าเพิ่งไปบ่ได้จักคนเพิ่งเจ้าของบ่ได้เพิ่งพี่น้องบ่ได้คนเสียจิต ได้ยังบ่ทันจิตได้ไปได้วิธี ได้วิมุตติจิตที่หลุดพ้น
อืม
เนาะ
ค่ะ
เอวังโหตุได้เท่านั้นพอเนาะอย่าเอาหลายถึงเอาแค่ถึงบทพอแล้ว
เดี๋ยว
เนาะ
ครับ
ไม่ยัง
เดี๋ยวไป ผู้เมตตาให้พวกผมไปส่งหลวงพี่เนี่ย
ไปแล้วไปทำ ไปแล้วไป สบายสบาย